สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแตนในกิจกรรม นิทานโยคะเรื่องวันหยุดของป๊อปอาย การฝึกโยคะจะทำให้เด็กๆมีสมาธิที่ดีขึ้น และยังพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจให้ดีด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานและทำท่าโยคะ เรามาฝึกบริหารสมองซีกซ้าย และซีกขวากันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูแตนมาเลยค่ะ เด็กๆคะเรามาบริหารสมองซีกซ้ายและซีกขวา ด้วยท่า L จีบกันก่อนนะคะ เด็กๆชูมือซ้ายขึ้นทำเป็นรูปตัว L แบบนี้ค่ะ แล้วชูมือขวาขึ้นทำเป็นรูปจีบแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆสลับซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำไปพร้อมๆกับครูแตนเลยนะคะ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันต่อเลยนะคะ เด็กๆเหยียดขาทั้งสองข้างไปข้างหน้านะคะ กางขาเล็กน้อย ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆก้มตัวลงช้าๆ มือแตะนิ้วโป้งด้านขวาค่ะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆสลับข้างนะคะ ชูมือขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปค่ะ เด็กๆนั่ง ท่าต่อไปค่ะ เด็กๆหันข้างนะคะ นั่งขัดสมาธิ เหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า ค่อยๆก้มตัวลงช้าๆศีรษะจรดพื้นค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เด็กๆเปลี่ยนข้างนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าต่อไปเลยค่ะเด็กๆเหยียดขาไปข้างหน้า ท่าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆขาขวาไขว้ขาซ้ายนะคะกางแขน แล้วเด็กๆบิดตัวไปทางซ้าย ตามองที่ปลายนิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆสลับข้างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปเลยค่ะ ท่าต่อไปเลยค่ะเด็กๆพักขาทั้งสองข้างไปข้างหลังนะคะ แขนทั้งสองข้าง เท้าไปข้างหลัง เงยหน้าขึ้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆสลับข้างนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา ละค่ะเด็กๆ เรามาฟังนิทานและฝึกท่าโยคะไปพร้อมๆกับครูแตนเลยนะคะ
เช้าวันนี้เป็นวันหยุดของป๊อปอาย ป๊อปอายไปปั่นจักรยานเล่นที่สวนสาธารณะ ป๊อปอายปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปั่นไปอย่างช้าๆ ช้าๆ แล้วก็ปั่นเร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ปั่นช้าๆ ช้าๆ ปั่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จู่ๆ ก็มีเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมอยู่บนถนน ป๊อปอายสงสารเจ้าเต่าตัวนี้มาก จึงจอดจักรยานลง แล้วก็ลงไปจับเต่านำไปปล่อยที่แม่น้ำ เต่าก็ว่ายน้ำข้ามฝั่งไป ป๊อปอายมองไปที่แม่น้ำ เห็นเจ้ากบกำลังกระโดดอยู่บนใบบัว กบกระโดดไป กระโดดมา กระโดดไป กระโดดมา ป๊อปอายจึงปั่นจักรยานต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ป๊อปอายปั่นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนถึงสวนสาธารณะ ป๊อปอายจึงจอดจักรยานไว้ตรงที่จอด หลังจากนั้นป๊อปอายก็เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เห็นผีเสื้อหลายตัวกำลังดูดน้ำหวานของดอกไม้ ทันใดนั้นเองก็มีเจ้าสุนัขตัวใหญ่มากที่มีขนสีน้ำตาลกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเจ้าแมวตัวเล็กที่มีขนสีขาว วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมา เจ้าสุนัขก็ส่งเสียงเห่าดัง ห้อง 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 ส่งเสียงดังมาก ป๊อปอายตกใจจึงรีบวิ่งไปดู เห็นเจ้างู ป๊อปอายรีบวิ่งไปดู เห็นเจ้างูกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ป๊อปอายจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ใกล้ๆ เจ้างูตกใจ ก็รีบเลื้อยหนีไป ป๊อปอายจึงเดินเข้าไปนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ ขณะนั้นมีเจ้าหอยทากสองตัวกำลังเดินอยู่ตรงพุ่มไม้ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นั่นเอง แล้วก็มีลมพัดเย็นสบายพัดผ่านมา ทำให้ป๊อปอายมีความสุขมาก จึงเผลอนอนหลับไปอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเอง
สนุกไหมคะเด็กๆ นิทานโยคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆได้ฝึกท่าโยคะ มีท่าอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีท่าเต่า กบ สุนัข แมว ผีเสื้อ งู และหอยทาก เด็กๆสามารถฝึกฝนเพิ่มเติมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะคะ วันนี้ครูแตนขอฝากงานให้เด็กๆเล่านิทาน พร้อมทำท่าโยคะตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูแตนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อครูแตนลืม เด็กๆคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ